จัดมา อ้าวเปอร์ไปไหน น้องเปอร์ไปไหน น้ำอ่ะลูก จัดให้ครบ สวัสดีครับตอนนี้ดิวก็อยู่ที่ ตืดหลังเสร็จงานนะครับก็สำหรับดิวธีรภัทรนะครับไม่นิ่งนอนใจนะครับก็อยากจะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเนาะพี่น้องตอนนี้ก็มาเอาของ มาสั่งของนะครับเพื่อที่จะไปมอบให้กับผู้ประสบภัยนะครับตอนนี้ กำลังใจที่สำคัญที่สุดก็คือการหิ้วใจกันนะครับพี่น้องพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะครับที่แบบว่า ตอนนี้เจอภาวะสงครามอยู่เนาะพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับแล้วอีกหนึ่งกำลังใจของดิวนะครับดิวก็จะมา ทำสิ่งดีๆในวันนี้นะครับก็คือมื้อนี้พาทีมงานพาลุงน้องกำลังสั่งกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะส่งเป็นรถเขาเรียกว่าอะไรนะ รถ10รถคอนเทนเนอร์นะครับเขาจะส่งไปให้แบบ พี่น้องนะครับชาวอีสานบ้านเฮานะครับว่าสิเป็น คนที่ประสบปัญหาอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างน้อยๆดิวเป็นคนอีสานในฐานะคนอีสานคนหนึ่งดิวกสิ เหตุแนวดีที่สุดนะครับ นี่ตอนนี้เขาเลือกของอยู่ครับตอนนี้ ข่าวสารกสิมีแบบข่าวสารอาหารแห้ง แพมเพิร์ดหรือแบบว่าของใส่ที่มันจำเป็นที่สุดนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนตอนนี้คนกำลังดูพี่ดิวอยู่ใช่ไหมว่าพี่ดิวจะลงพื้นที่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าตอนนี้ก็ เต็มที่ ตอนนี้ก็เต็มที่ครับทุกอย่าง นี่ครับ ส่งตรงเลยนะวันนี้ส่งตรงเลยนะ เท่าใดบ่อันส่งตรงเลยเด้ ส่งตรงเลยสวัสดี 1,200 คนนะครับ อู้ นี่หน้านี้เอาหมดเลยนะลูก เอาหมดเอาหมด เหมาหมดเหมาหมดอะไรที่ช่วยเหลือประชาชนได้ก็ช่วยเหลือเพราะว่าตอนนี้พี่น้องบ้านเฮาก็คือแบบว่าต้องการกำลังใจกำลังใจที่ดีก็คือการฮิวใจให้กันและกันนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เรื่องราวดีๆในวันนี้ มีอะไรอีกอ่ะมีนมเหรอลูกนม หลักๆคือมีอะไรอ่ะมาพูดให้พ่อฟังหลักๆนมแพมเพิร์ส
นม น้ำแพมเพิร์สปลากระป๋อง
ปลากระป๋องมันเปิดกินได้เลยเนาะแต่ว่าถ้าสมมติเป็นพวกมาม่าอย่างมันต้องไปต้ม
ใช่ ใช
บางทีปลากระป๋องเนี่ยเปิดกินได้เลย
่ ถูกต้องไม่รู้ด้วย
แล้วก็เป็นพวก อะไรของเด็กๆอ่ะ
เราจะ
ลูกค้าครับเราไม่ให้ไลฟ์สดใน
อ๋อ
อ๋อ
ขอไม่อะไรโอเคขอโทษครับ ขอโทษที่รักเดี๋ยวแป๊บนึงนะเขาแป๊บนึงเด้อพี่น้องไอ้บ่ฮู้ แป๊บนึงเดี๋ยวรอชม เดี๋ยวรอชมนะครับเป็นกำลัง